สวัสดีครับช่างโจ้ครับเดี๋ยววันนี้พามาดูวิธี ฝาครอบกระจกเพื่อเราจะเปลี่ยน หลอดไฟ เวลคัมตรงนี้นะครับให้เป็นสีขาวโอเคอันดับแรก หาพลาสติกมาแล้วก็งัดบริเวณมุมนี้นะครับ งัดลูดออกไปนะครับมันเป็นเดือยนะมันไม่มีน็อตนะแต่ว่าตรงนี้เราจะถอดยากนิดนึงนะครับ ให้ระมัดระวัง เดี๋ยวมันเราง้างมาเราจะเจอ เดือยอยู่ด้านใน นะครับให้ใครหาไขควงยาวๆก็ มากดมันนะครับแล้วก็ดันออกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ พยายามระวังเรื่องเดือยมันหักนะครับส่วนใหญ่คนที่ถอดไม่เป็น เดือยพวกนี้จะ หักหมดนะครับหักหมด หลังจากเราเปิดฝาตัวครอบนี้ออกมาได้แล้ว เราก็จะเจอน็อตอยู่2ตัวนะ ก็สามารถ เอาไขควง ถอดออกได้เลย หลังจากเราถอดน็อตเสร็จก็ตัวนี้ก็จะสามารถถอดออกได้นะครับเราสามารถดึงออกมาได้เลย แค่นี้ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากก็ดึงออกมาได้เลยนะครับแล้วเราก็ จะเจอ แบบนี้ตัวนี้ก็ดึงออกได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้น มาที่ตำแหน่งของ ตัวติดตั้ง ไฟเวลคัมนะครับดึงออกได้เลย ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็หาคีมมา หมุนตัวข้อมันออกก่อน หลังจากนั้นเราก็ดึงหลอดไฟออกมาได้ มันจะมีลูกยางด้วยนะจะมีลูกยางเดี๋ยว ตอนใส่ ต้องเอาลูกยางใส่กลับคืนไปด้วยนะลูกยางขอบนะครับ สามารถเอาหลอดเสียบได้เลยทีนี้เราจะลองประตูลองไฟ นี้ใส่ขั้วถูกมันก็จะติดเลยนะแต่ถ้าใส่ขั้วผิดมันไม่ติดเราก็ สลับด้านมันแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ไม่มีอะไรยากนะครับแล้วก็ อย่าลืมใส่ลูกยางกลับเข้าไป ดูเขี้ยวมันนะดูเขี้ยวมันที่ฝาครอบนะครับพยายามดูเขี้ยวมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับดูให้มันตรงกับตำแหน่งฝาครอบแล้วก็ ใส่แล้วก็บิด หมุนเข้าไปได้เลยตัวนี้ไม่ยากนะครับ ลืม <laughs> ใส่แล้วก็บิดหมุนเข้าไปได้เลย โอเค หลังจากนั้นถ้าเราใส่เสร็จลองไฟเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วนะก็ เราก็สามารถสวม กลับเข้าตำแหน่งเดิมของมันได้นะครับก็ ดูตอนรื้อถ้าเราเอาสายไฟออกมายังไงก็พยายามให้มัน เข้าร่องตำแหน่งเดิมนะครับ จากนั้นก็ใส่ตัว ไฟเลี้ยวประกบไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากขั้นตอนที่ยากจะอยู่ที่ การถอดฝาครอบส่วนใหญ่ช่างเจอแล้วก็ ถอดกันเองแล้วส่วนใหญ่ฝามันจะหักหมดทุกอันใส่ส่วนตัวนี้จุดสังเกตก็คือให้ดูเดือยมันเนาะมันจะมีเดือยอยู่ข้างล่างอยู่2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่ง มันจะเข้ารูนี้ เข้ารูนี้อันนึงแล้วก็เข้ารูนี้อันนึงนะครับเล็งให้มันตรงแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นวิธีตรวจเช็คก็คือ ตำแหน่งนี้นะครับให้มันเข้า กับร่องนะ แล้วก็ตำแหน่งด้านล่าง บางคนมันจะใส่ไม่เข้าเนาะทีนี้เวลาดูก่อนเช็คก่อนจะปิดฝาให้ดูขอบตรงนี้นะ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับให้มันสนิทกันนะครับมันจะเข้าพอดีนะครับ จากนั้นก็ ยิงน็อตกลับที่เดิม ใส่น็อตกลับคืนก็เป็นอันเสร็จส่วนถ้าของใครไปเจอตัวที่มีกล้องGR Sport หรือว่าLegender พวกนั้นนะครับก็ ระมัดระวังเรื่องกล้องด้านล่างส่วนตัวนี้ เวลากดเข้าไปแล้วมันจะเข้าล็อกมันนะวิธีการ เช็คอีกทีนึงก็คือการ ลองเอามือดัน ว่ามันไม่หลุด นะครับมันไม่หลุด ดันแล้วมันไม่หลุดนี่คือมันเข้าล็อกเรียบร้อย ถ้ามันไม่เข้านะเวลาเราดันมาดึงอย่างเงี้ย มันจะหลุดออกมานะครับวิธีการเช็ค ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาขับไปปุ๊บ ปรากฏว่า ฝาครอบกระจกหาย <laughs> อันนี้ก็ ช่วยไม่ได้ต้องเช็คดีๆติดตั้งแล้วก็ เช็คตรวจสอบกลับอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นการถอดฝาครอบเปลี่ยนไฟเวลคัมนะครับก็ จะใช้ หลักการเดียวกัน สำหรับการเปลี่ยนไฟเลี้ยววิ่งพวกนี้นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันถอดตัวนี้นะครับ ไฟเวลคัม พวกนี้ยังไงต้องถอดตัวนี้หมดนะครับหรือว่าใครจะใส่เป็น BSM อะไรพวกนี้ ก็จะต้องเปิดตัวนี้หมดนะครับก็ระมัดระวังเรื่อง ขามันแตกมันหักนะครับ ขอบคุณครับ